สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำแตงโมปั่นค่ะ ส่วนผสมวันนี้สำหรับแก้วขนาด 20 ออนซ์ค่ะ ใช้แตงโม 2 ถ้วยค่ะ ถ้ามีเมล็ดเอาเมล็ดออกนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก่อนจะปั่นน้ำแตงโมนะคะ เราก็มาตกแต่งแก้วกันก่อนค่ะ โดยหั่นแตงโมเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใช้มีดกรีดเข้าไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้นำแตงโมมาเสียบติดกับแก้วได้ค่ะ ต่อมาเราก็มาปั่นน้ำแตงโมกันเลยค่ะ โดยใส่แตงโมลงไปในเครื่องปั่นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง 2 ถ้วยค่ะ ต่อด้วยน้ำเชื่อม 1 ใน 4 ถ้วยค่ะ ซึ่งน้ำเชื่อมทำได้โดยต้มน้ำ 1 ส่วนต่อน้ำตาล 1 ส่วนค่ะ รอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะนำมาใช้ค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เมื่อเติมส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็ปิดฝาเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็มาเทใส่แก้วที่เตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำแตงโมปั่น หวังว่าจะชอบเมนูนี้นะคะ สวัสดีค่ะ